สวัสดีครับ แต่เช้านี้มาเฮ็ดหมกปลากินครับผม ปลาน้องซิ่งเอามา หมกถ่าน้องซิ่งมากินนำกัน แต่ว่าอันนี้ก็ส่ำซื้อน้องซิ่งเลยครับ ซื้อ 20 บาทเด้อนี่ ปลาข่อน ต้องลวนเอาความคาวมันออกก่อนครับ เทน้ำออกถิ่ม ลวกซะก่อน ลวกซะก่อน หมกปลา หมกปลาครับ โอ้ ตัดผมทรงใหม่ครับมื้อนี้ ตัดตั้งเมื่อวานนะครับ ลวกปลาข่อ สิหมกนั่นแหละครับ หมกแห้งคาหม้อล่ะ หมกใส่หม้อเลย ปลาข่อ เฮาลวกเอาความคาวมันออกก่อน เฮาจะเทน้ำถิ่มนะครับนี่ ลวกความคาวมันออก เอาเทน้ำถิ่มครับ เทน้ำถิ่มเลยนะครับ ก็เทน้ำถิ่มนะครับผม เฮาจะไปหมกเลยครับ หมกใส่ในหม้อเลยบัดนี้ ตะไคร้ เอาตำตะไคร้ พริกดิบใส่ พริกแห้งใส่ ปลาเฮาได้ลวกความคาวมันออกแล้วก็บ่ต้องไปห่วงว่าสิคาว มันบ่คาวดอกบัดนี้ แต่เฮาจะไปคนแฮงเท่านั้นล่ะ คนแห้งมันจะตอนมันสิเละสิมุน มีน้ำไปนิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะ หมกแบบน้ำน้อยๆหมกข้าวหมอ ใส่ครับใส่ตะไคร้ครับ ตำพริกกันครับ ใส่พริกเข้าไป น้ำจักหน่อยกัน เฮาบ่ได้หมกใส่แบบใบตองครับหมกแบบ นี่ น้ำปลาแดก ใส่เกลือครับเกลือไอโอดีน แจกฟรีไทบ้านชาวบ้านมาแจกฟรีครับ เกลือนี่ ใส่ลงไปจักหน่อย หมกปลาครับ นี่ครับ มาครับหมกปลาครับ นั่งอู้กินข้าวแล้วมื้อนี้ หมกปลา ใส่ผงชูรสครับก็แซ่บคือเก่านั่นน่ะ ผงชูรสมันหมด ว่าสิใส่ผักกะแยงอะพ่อแม่พี่น้องผักกะแยงก็หายากซะ ยางมันไม่ให้หน้าก็จังบ่มี อยู่ไกลแล้วก็ขี้คร้านที่เราไปเก็บเอา เสียเวลา เขาเรียกว่าจะใส่ผักกะแยงใส่แล้ว ตะไคร้เอา ก็กินได้คือเก่าแล้วครับ อากาศเย็นเลยมันขึ้น ปลาน้องซิ่งเอามาขาย ซื้อตอมแก20 บาท มาอย่างแค่10 บาทก็พอกระเทือนก็ยันหน่อยพอดอ่ะ เลยตวนแกก็เลยซื้อให้น้องเขา20 บาทครับ มันก็ไปนอนอยู่เสไปแล้ว สุดท้ายแกก็นอนเฝ้าบ้านผมนี่แหละเอา สอดแกง มานอนแต่ช่วง5 ทุ่มตี 1แต่มื้อนี้บ่เห็นมานอนเลย มุตอนยางมามื้อเช้าเนี่ยเอาปลาขอนมาขายผม มันจะปลาขอนน้อยครับ แกได้บักหอยมานำแตะบักหอยหน้าแกไปขาย <laughs> ย่างไปขายทางไหนพูดแล้ว มาครับไป กินข้าวครับ
เออ ได้หยังกิน
หมกปลาครับผม
โอ้ก็ได้หมกปลาวะ
ในปลาเล็กน้อยเอาปลามา ขายให้มั้ง
เนี่ย โอ้บอกตัวงามแล้วเนาะเพิ่นเก็บขายบ่นี่
เก็บเลยบอกตัวไม่เขียวตัว
เจ้
จะเราเก็บจะมาเศร้านี่
เจ้
นั่นครับ
แม่นอยู่ ใส่ไฟบ่นี่ใส่อยู่บ่
ใช่ครับ
เออ เสียเดือนเท่าไหร่
เดือนละ นั่นเดือนละ มันแล้วแต่บางเดือนนั้นคนในส่วนมากผมไม่ได้เสียดอก
อืม
มันใส่ไฟบ่หลาย
แม่น ไฟฟรี
ตอนได้เสียกันนี่เดือนละ200กว่าบาท
เออ
100กว่าบาท
เออ โอ้เกี่ยวเขาเบิดเลยเกี่ยวทางนี้เนาะ ไปอยู่นำบ่มีผู้อยู่นำ อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวครับ
บักนั่นไปใส่ละบักโม บักเดียว
อย่าได้ครับก็อยู่ทงเล่าหน่อยมั้ง
ไปเติมน้ำมันรถเขาก็มา
ครับ
ไม่แย่เนี่ย
ที่นี่ก็มีแต่พยเครื่องเสียงผม
เฮ้
มาเบิ่งที่ล่ะ
เฮ้โอ้ เป็นเครื่องเสียงสิ ได้มาแต่ไส
เขาก็ซื้อน้ำรู้อยู่มีอยู่ไอ้บ้านข้องขามบ้านเรานี่ไหม กลายบ้านกกสีไปจังหน่อย
บ้านเรา
นั่นครับ
ของไผ ซื้อน้ำไผ
ของผมอยู่แล้ว
บ่แม่นซื้อน้ำไผ
ซื้อโอ้ซื้อน้ำ